สวัสดีครับทุกคนนะฮะสำหรับคนที่สนใจคอร์สนะฮะบุก Facebook รุกประกันออนไลน์อาจจะมีคำถามที่พบบ่อยซึ่งจะมาตอบให้ในคลิปนี้นะครับคำถามแรกผู้สอนเป็นใครก็คือผมเนี่ยนะครับผมก็คือหมอกิมนะครับของ Fanpage The Sales Spartan หมอกิมเป็นที่ปรึกษาการตลาดออนไลน์แล้วก็เป็นวิทยากรให้กับแบรนด์ค่อนข้างเยอะตอนนี้สอนไปถ้าแบบไม่ได้นับจำนวนซ้ำสอนไปหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าองค์กรทั้งองค์กรใหญ่ๆรวมถึงบริษัทประกันในเช่นนะ เอ เอ กรุงไทย แอคซ่า อาร์ ดี เอ็น เอฟ ดับเบิลยู ดี ไทยประกันชีวิตเคยสอนมาหมดแล้วนะครับนะดังนั้นคอร์สนี้จะมีการจัดเนื้อหาที่เหมาะกับคนขายประกันออนไลน์จริงซึ่งทุกคนจะรู้วิธีการนะครับในการใช้เครื่องมือแบบเชิงลึกลึกจริงๆนะครับลึกเท่าที่อยากจะเรียนในแต่ละคอร์สในการจะหาผู้สมัครนะครับซึ่งโลกออนไลน์ใหญ่มากๆครับทุกแพลตฟอร์มมีข้อดีหมดแต่ว่าคอร์สนี้เราจะเริ่มที่ตัวของ Facebook นะครับนะแล้วก็อีกนิดหนึ่งผมเป็น ไลน์ Certified Coach ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับก็เป็นโค้ชด้าน ไลน์ ด้วยนะครับนะที่ได้รับการรับรองจากตัว ไลน์ Thailand ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือปีปัจจุบันนั่นเองข้อสองอาจจะสงสัยว่าถ้ามีพื้นฐานออนไลน์เรียนได้ไหมบอกเลยว่าคอร์สนี้เป็นคอร์ส basic แล้วก็เลือกแพลตฟอร์มมาแล้วว่าคุณจะต้องลุยในแพลตฟอร์มนี้ดังนั้นคอร์สนี้ไม่มีพื้นฐานเนี่ยเรียนได้แน่นอนส่วนใครที่ทำเป็นอยู่แล้วบ้างแต่ว่ายังใช้ไม่ครอบคลุมยังไม่สามารถคิดกลยุทธ์ในการจะดึงดูดลูกค้าได้รู้จัก story นะรู้จัก Facebook Group นะรู้จักไลน์นะแต่ว่ายังใช้ได้มีประสิทธิภาพไม่เท่าที่ควรคุณควรจะเรียนคอร์สนี้ครับต่อไปนะครับคอร์สนี้เป็นคอร์สออนไลน์เรียนทางไหนนะครับเราจะเรียนผ่านตัว Facebook Group ซึ่ง Facebook Group เป็นแพลตฟอร์มที่ทุกคนน่าจะเข้าเรียนได้ง่ายดูผ่านไลฟ์สดแล้วก็คอมเมนต์ได้ถามตอบกันได้นอกจากนั้นยังสามารถโพสต์พวกความรู้อื่นนะครับลิงก์คลิปอื่นๆเนี่ยใน Facebook Group ได้ดังนั้นมันจะเหมาะกับการเรียนออนไลน์มากๆครับผ่านทาง Facebook Group ข้อที่สี่ถ้าเข้าเรียนสดไม่ทันไลฟ์สดไม่ทันเรียนวันหลังได้ไหมเรียนได้แน่นอนฮะดูย้อนหลังได้ตลอดไปเลยครับแล้วก็ถ้ามีคอร์สรุ่นสองนะครับก็จะมีการอัปเดตเนื้อหาให้ด้วยนะครับสมัครครั้งเดียวปุ๊บเรียนฟรีไปยาวๆเลยครับข้อต่อไปนะครับมีกลุ่มให้ถามตอบข้อสงสัยไหมเผื่อติดอะไรตรงนี้กดตรงไหนตรงนี้ตามไม่ทันนะครับมีแน่นอนฮะเราจะมี ไลน์ Open Chat ไว้ให้ถามตอบนะครับซึ่งผมก็จะมาตอบเรื่อยๆแหละถ้าว่างก็จะตอบทันทีอาจจะติดสอนอาจจะตอบช้าบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่คิดว่าตอบได้ครบทุกคำถามสำหรับทุกคนแน่นอนครับข้อต่อไปนะครับสำหรับวิธีการลงทะเบียนได้ทั้งตัว Fanpage ตัว insureskill หรือว่าตัวของ ไลน์ Official Account insureskill ไอ ดี at insureskill ตรงๆเลยนะก็ได้ทั้งสองทางนั่นแหละแต่ว่าตัว ไลน์ Official Account เวลามีคอร์สฟรีมีหนังสือฟรีก็จะบอกใน ไลน์ โอ เอ ก่อนดังนั้นก็แนะนำว่าให้ไปสมัครใน ไลน์ Official Account จะดีที่สุดฮะแล้วข้อสุดท้ายถ้าลงทะเบียนแล้วจะได้เข้า Facebook Group ทางไหนพอนะครับลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วแจ้งชื่ออะไรแล้วชื่อ Facebook ที่จะเข้าเรียนแล้วนะครับเราจะส่งลิงก์เข้า Facebook Group ให้กับช่องทางที่คุณสมัครนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Messenger หรือว่าเป็นตัว ไลน์ Official Account ก็แล้วแต่และนี่ก็คือคำถามทั้งหมดที่พบบ่อยที่คนถามเกี่ยวกับคอร์สนะครับบุก Facebook รุกประกันออนไลน์แล้วเจอกันในคอร์สนะครับ
insureskill คลังเทคนิคขายประกันออนไลน์